ตำหลวงพระบางสุดเลิศ ตำถาดบ้านนาจานเบ้อเริ่ม หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น เลิศ สวัสดีครับ ไปกับฉัน gowithme วันนี้หมิวจะพามาที่ครัวลูกอีสาน ร้านอาหารสุดปัง นี่เมนูที่หมิวสั่งไปนะครับ มีตำหลวงพระบาง ตำถาดบ้านนา ขนมจีนน้ำยาป่า ไส้ย่างคอหมูทอดกระเทียม และที่ขาดไม่ได้ก็คือแกงเห็ดและลาบหมู หมิวบอกเลยนะครับว่ารสชาติถูกใจแบบไม่อวย ร้านอาหารจะเป็นร้านอาหารอีสานเล็กๆนะครับ แต่มีเสน่ห์วัฒนธรรมและรสชาติของชาวอีสานแท้ๆเลย ทุกคนดูสิ หมกหน่อไม้คือ อื้อหือ อร่อยมาก แกงเห็ดเป็นอะไรที่หมิวชอบมาก กินแล้วรู้สึกว่า โอ้โห เหมือนได้กลับบ้านเลย และทางร้านก็แนะนำตำหลวงพระบาง หมิวก็ลองสั่งดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ติดใจรสชาติเลย ทั้งหอมทั้งอร่อย น้ำปลาร้านี่คือจึ้งมาก กินต่อไม่รอแล้วนะ อยากกินขนมจีน ขนมจีนน้ำยาป่า โอ้โห เข้มข้นมากๆเลยเธอ หมิวอีกคนนึงที่ชอบขนมจีนมากๆเลยนะครับ ร้านนี้เผ็ดไม่มากแต่อร่อยกำลังดี ส่วนไส้ย่างคืออร่อยมาก จริงๆหมิวเป็นคนชอบไส้ย่างอยู่แล้วนะ คอหมูย่างก็ชั้นเลิศ กินต่อไม่รอแล้วนะ ลาบหมูอร่อยมาก ยิ่งห่อกับผัก อื้อหือ จึ้ง ส่วนผักของทางร้านก็คือสดใหม่มากๆเลยนะครับ ร้านครัวลูกอีสานตั้งอยู่หนองปลาไหลแยกหัวทราย ทางไปขนส่งบางละมุงนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม หยุดทุกวันพุธ มากันเยอะๆนะครับ